สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลุ้นขนมนะครับโอเดงย่านะครับลุ้นการ์ดนะครับ SSR นะครับของคนเก่งฟ้าประทานนะครับ นี้ได้มา ห้าซองนะครับนี่ ห้าซองห้าซองเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าการ์ด SSR หายาก มันจะมีหรือเปล่านี่นะครับมีสามแบบระดับ SSR นะครับ ESR ยี่สิบแปด แบบ ที อาร์ ยี่สิบแปด แบบ อาร์ อาร์ สามสิบหก แบบแล้วก็ R สามสิบหก แบบทีนี้การ์ด N ก็การ์ดธรรมดานะครับเจ็ดสิบสองแบบ มาลุ้นเลยครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะไปหนึ่ง นี่แกะแกะปั๊บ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  นี่เราลุ้นกันสิว่า เบอร์ยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็สิบเก้านะครับ อ่ายังไม่เจอครับผม ทีนี้ก็จะเป็น นี่ครับ ผมแกะไปแล้วนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะฉีกยากนิดนึง สามห้าครับผมธรรมดา ฝั่งนี้ สามสอง ปั๊บ ยังไม่เจอครับผม ที่เราอยากได้คือการ์ดวิบวับนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องดูก่อนว่า มันมีหรือเปล่า อันนี้ได้มาห้าซองนะครับ นี่ไม่เจอไม่เจอ สามสิบหกนะครับแล้วก็ แปดห้าสิบแปดนะครับยังไม่เจอนะครับ นี่ยังไม่เจอยังไม่เจอ ทีนี้ก็จะเป็นอ่าอีกซองหนึ่ง ซองสวยงามนะครับขนมก็อร่อยด้วย ปั๊บเดี๋ยวเราลุ้นกัน สามสิบสี่นะครับธรรมดา อ้าวมีวิบวับมาแล้วครับผม ปั๊บ เขาเรียกอะไรเนี่ย ยูสุเกะ น่าจะเป็นลายกาแล็กซี่นะครับตัวนี้ โอเคได้หนึ่งใบแล้วครับ อ่าเหลืออีกซองหนึ่ง อีกซองหนึ่งอีกซองหนึ่งนี่เดี๋ยวเราแกะก่อนแป๊บ ปั๊บนี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันก่อน สามเก้าครับผม แล้วก็เฮ้ย ทองครับผมทองครับผม SSR หรือเปล่าครับหนึ่งสองสาม S อ่าเดี๋ยวเป็นอะไรอ้าว SSR นี่ครับผม no SSR ศูนย์สาม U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  อะไรเนี่ย การ์ด ศูนย์ศูนย์แปดทับร้อยครับผม นี่ครับผมการ์ดหายากอันดับสามนะครับ โหแจ๋วเลย ได้กี่ใบเมื่อกี้ สรุปเมื่อกี้ได้ ได้งานวิบวับอยู่สองอันนะครับก็คือตัวนี้ นี่สองตัวนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ ขอบคุณมากครับผมนี่